โอ้ย น่ากินเช้าๆก่อน สวัสดีครับทุกท่านยามเช้า อันนี้ น้องสาวมาจากกรุงเทพมาทุกครั้งมาทุกที ไม่ผ่านที่จะซื้อไอ้เจ้านี้มาฝากนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ สิ่งนี้คือ เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ระหว่างทางกลับบ้านนะครับ อยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูหลายๆท่านคง พอจะรู้แล้วว่ามันคืออีหยัง โอ้โห นี่ครับ ไส้กรอกอีสานหรือมั่ม โอ้ชิ้นหนึ่งนี่ก็ หลายตังค์นะเดี๋ยวนี้เขาขายเอา โอ้ย ติดเชือกฟางเดี๋ยวเอาลงตรงนี้ก่อน เพราะว่า ของแซบของหมักนี่อยู่แถว อำเภอพล นะครับอำเภอพลของขอนแก่นเนี่ย คนจอดซื้อเต็มเลยนะครับ มีหลายร้านนะครับไส้กรอกแหนม มั่มนี่ ครับ เดี๋ยวผม ฟางเขาห้อยไว้ต้องตัดออกไหมนี่ หรือว่าให้มัน กูดไปเลย เธอเอากันชัยให้หน่อย เอากันไกล ยังอีก ยังจะเล่นอีกตัดตรงนี้ให้หน่อย
กระแส
โหนอ่ะมา จะปิ้งไส้กรอกอีสานไส้เหมือน แถวบ้านเจ้าเป็นไส้อั่วใช่ไหมอ่ะตัดฟางออกเลย ดีไงสนุกไหมเมื่อคืน
เกือบหน้าทีมเลย
เป็นงานเลี้ยงเชิงแบบว่า
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับลูกสาวกลับบ้านดีใจ <laughs> เอาว่างนั่น
เอาให้มันหนีบตัวนี้นะ
ไม่ต้องแล้วแต่เอาว่างแล้วอยากหนีบไปดิป้าเสียดาย
<laughs> ยกขึ้นอีก
อุ้ยคุณปุ้ย
ยกขึ้นอีก
อ่ะตอนเดียวก็ได้
นี่อย่างเงี้ยเลย
เลยให้เด็กๆเขาปาร์ตี้กันเมื่อคืนเนาะอยู่ตรงนู้นนะครับ ข้างหลังนู่นนะครับ ไม่แน่ว่าคืนนี้อาจจะมีอีกหรือเปล่านะใช่ไหมคุณปุ้ยโอ้โหหัวฟูเลยน้ำแม่
คืนนี้นะ <laughs> เออเข้าอาบกันเบิด
<coughs> อาบทุกเดือนนี่แหละช่างมัน
ขนาดหนาวนี่3 เดือนอาบทีหนึ่งบอก
บ้านเจ้ามีไหมแบบไส้กรอกแบบใหญ่ๆแบบนี้
มี
เขาเอิ้นไส้อั่วใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้เป็นหม่ำ
เป็นหม่ำมีไหมทางบ้านเจ้าอ่ะ
มีเหมือนกันแต่
มีเหรอ
แต่
เป็นก้อนเล็กๆอ่ะ
การ
หรือยังไง
มีหลายแบบเหมือนกัน
เหรอ
อืม
บางอันเขาเห็นเป็นตุ้มๆอ่ะเหมือนลูกฟุตบอลเขามี
เออใหญ่ๆยักษ์อ่ะ
<laughs>
ใช่ใช่
แล้วเขาจะทำกินยังไงเขาผ่าปิ้งเนาะ
ก็ส่วนมากถ้ามันใหญ่ขนาดนั้นเขาจะนึ่งก่อน
นึ่ง
สุก
บุยนี่ต้องพลิกบ่อยๆเถอะ
หรือเปล่านะความคิดเองนะ แล้วก็ค่อยมาปิ้งเพราะว่ามันใหญ่หลาย
หม่ำ มันใหญ่แห้งโพดเนาะ
อ่า ปิ้งเลยค่ะ
หม่ำเมืองพ้น นี่ครับ โอ้โหกลิ่นหอมมาเลยอ่ะโดนไฟแป๊บเดียว เธอต้องพลิกบ่อยๆแล้วเพราะว่ามันไฟเจ้าแห้ง
ใช่
เจ้านี่ไฟยังแรงอยู่นะ
<chuckles> อยู่แล้ว <chuckles> ฉันอยากแรง
แซงทางโค้งไหม
อยู่แล้ว เออ
แซงไหม
มาแซงเลย
บ่แซง
มาแซง อยากอยู่กับลูกอีกนานอยู่ไม่อยากแซง
<laughs> อย่าแซงทางโค้งนะ ไฟแรงอย่างเดียวพอนะ
<chuckles>
อ่ะก็ ถือว่า สวัสดีปีใหม่แล้วก็ทักทายทุกท่านนะครับเป็นวันแรกของปี 2568 หรือ 2025 นะครับใน ปีนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับเริ่มต้นด้วยปีที่ดีแล้วก็มีความสุขนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะครับจนสิ้นปีนะก็สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้ง ไปนะครับ เป็นเรื่องของปีที่แล้วนะครับปีนี้กลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ คิดทำอะไรก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ยังไงซะปีที่แล้วผ่านอะไรมาเยอะ ปีนี้น่าจะมีอะไรดีๆเข้ามานะครับก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ของทุกๆท่านทุกๆคนด้วยที่รับชมคลิปแล้วก็เป็น FC ของพวกเรานะครับขอบคุณมากๆส่วนตอนนี้ก็ ขอปิ้งมัมนะครับปิ้งมัม เพื่อเป็น เมนูเช้านี้นะครับที่จะ รับประทานกันต่อไปอ่ะเธออวยพร FC หน่อย
อวยพรคุณอวยพรแล้ว
อ่ะจะอวยสักหน่อย
<laughs> ไม่ออกแล้วคุณอวยหมดแล้ว
จะพูดก็ได้ว่าสวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขอะไรก็ว่ากันไป
เออนั่นแหละก็
นะกันไกล
ปี <giggles> เขิน
เอานะ
ก็อ่ะก็
เดี๋ยวก็กิ้งลงโน่นเขินอะไรมากมาย
<laughs>
เดี๋ยวได้ไปนอนในนานั่นน่ะ <laughs> หยอกหยอกกันนะครับทุกท่านมา
ก็ ก็ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะก็ขอให้ทุกๆครอบครัวนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปเนาะหมดละหมดวาระของสิ่งที่ไม่ดีละเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาขอให้ทุกท่านโชคดีวันปีใหม่ สุขภาพแข็งแรงกับทุกท่านด้วยนะคะทุกๆคนด้วย สวัสดีปีใหม่ค่ะ <chuckles>
พอได้พูดก็พูดจัง
<laughs>
<laughs> พอได้พูดก็พูดจัง <laughs> พูดไม่หยุดยังจะหาจังหวะหยุดไม่มี เจ้านี่ก็ได้อ่ะก็ตามนี้นะฮะทุกท่านก็ขอให้เป็นวันที่ดีปีที่ดีแล้วก็เริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับในปี 2025 2568 นี้ก็ขอมีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจพวกเราอย่างดีเสมอมาก
แล้วก็ใครที่เกิดวันนี้วันเดียวกับหนูก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
อ่ะ
สุขสันต์วันเกิดไปด้วยนะคะ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับมั่มสุกแล้วไปเธออวยพรแล้วก็ไป โอเค ยืนยิ้มอะไรยังไม่สุกหรอก
พูดให้พูดเสร็จแล้วก็จะไล่กันไปแหละเดี๋ยว
เอา ก็มาอวยพรไงมาอวยพรวันเกิดเอ้ยวันปีใหม่ไงให้กับ
ก็เสียบเลย
ทุกท่านเนาะโอ้ เดี๋ยวคลิป งานปีใหม่เดี๋ยวจะตัดต่อให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ อาจจะเป็นทีหลังเพราะว่าสายๆหรือว่ายังไงเนาะ
อ่า
เพราะว่ามันมีเสียงดนตรีเยอะนะครับ รอบบ้านเราอะไรนู่นนี่นั่นมันต้องตัดเสียงต้องอะไร แต่ว่าเราอยากให้เห็นบรรยากาศนะภายในงานเนาะนะครับ รอชมนะครับ ทุกท่านรอชมเอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีแล้วกันทักทาย ส่วนคลิปปีใหม่ที่เราเขาดาวเมื่อคืนนะครับ จะตัดแล้วก็ให้ทุกท่านได้รับชมอีกทีหนึ่ง นะอย่างที่บอกแหละเจอดนตรีอู้ยเธอไฟแห้งขนาด พลิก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  พลิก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 
พลิก พลิกพลิกพลิกเอาตรงนี้เอาตรงนี้ออก
เอาไม่นะ เดี๋ยวจะพลิกก่อนเอาจับไหมพลิก พลิกพลิกพลิก
พลิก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 แล้วก็พลิก
พลิก พลิกพลิก ไม่
อาจจะ
เอาเจ้าบ่พลิกให้ค่อยบ่
คอยห้อน
โอ้โหนี่นี่นี่
นั่นดี นั่นดี
โอ้โหโอ้โหเธอ
ช่ำๆเลย
ปาดหน่อยตับตับ ดู
อืม น้ำเยอะเนาะ
อ่ะเห็ดเจียวแซ่บๆหรือว่า ตำถั่วตำแตงไอ้ยะ เด็ดแน่นอนพี่น้อง โอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอทำกับข้าวปิ้งหม่ำก่อนนะฮะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างดีเสมอมานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ